กรุงเทพมหานครเช้ามืด แสงแดดอ่อนๆสาดผ่านหน้าต่างห้องเล็กๆ สายลมพัดผ่านหน้าตาแม่พลางทำให้เส้นผมของเธอปลิวไสว แม่ยืนอยู่ริมระเบียง สายตาจ้องไปยังถนนว่างเปล่า หัวใจสั่นเพราะความกังวล วันนี้คือวันที่เธอหวังว่าจะได้เห็นลูกชายของเธออีกครั้ง แต่ในใจกลับรู้สึกถึงความว่างเปล่า เสียงโทรศัพท์ดังแต่ไม่ใช่สายของลูก แม่กัดริมฝีปากยืนสงบนิ่ง ความรักทั้งหมดที่เธอมีเต็มหัวใจกลับถูกตั้งคำถาม ทำไมเขาจึงเลือกไปอยู่กับคนอื่น และทิ้งแม่ไว้เพียงลำพัง ความเจ็บปวดนี้ราวกับสายฟ้าแลบ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความเศร้า แม่ชื่อ อรทัย ลูกชายชื่อ นิวัฒน์ พวกเขาอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร บ้านเก่าๆเล็กๆติดถนนสายหนึ่ง แสงแดดสาดเข้ามาทำให้ผนังห้องเปลี่ยนสี อรทัยยืนอยู่หน้าต่าง มองดูถนนว่างเปล่า หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่ได้ยินเสียงรถ เธอคิดถึงนิวัฒน์ทุกเวลา ตั้งแต่เขายังเด็กจนถึงวันนี้ ทุกครั้งที่เขาหัวเราะ หัวใจแม่ก็เต็มไปด้วยความสุข แต่ตอนนี้ รอยยิ้มของเขาเริ่มจางหาย นิวัฒน์เริ่มสนใจคนอื่นมากกว่า คนที่ไม่ได้รักแม่เหมือนเธอ อรทัยทำงานทุกวัน เก็บเงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อลูกเพียงคนเดียว อาหารที่แม่ปรุง เสื้อผ้าที่แม่เลือก ทุกสิ่งเต็มไปด้วยความรัก แต่ความรักนั้น กลับไม่ได้รับความสนใจจากลูกชาย เช้าวันหนึ่ง นิวัฒน์ไม่ได้กลับบ้านตามเวลา อรทัยนั่งรออยู่หน้าประตู สายตาจับจ้องถนน ใจเริ่มเต็มไปด้วยความกังวล โทรศัพท์เงียบสนิท ไม่มีสายของนิวัฒน์แม่กัดริมฝีปาก น้ำตาไหลเบาๆ แต่ไม่อยากให้ใครเห็น บ้านรอบๆเริ่มคึกคัก เสียงเด็กๆเล่นข้างถนน กลิ่นอาหารเช้าจากร้านค้า ทุกสิ่งเหมือนเคย แต่หัวใจแม่กลับไม่สงบ เธอพยายามคิดบวก แต่ในใจลึกๆ ความกลัวเริ่มก่อตัว ถ้าเกิดเรื่องร้ายขึ้นกับนิวัฒน์แม่จะทำอย่างไร อรทัยนึกถึงอดีต ตอนนิวัฒน์ยังเด็ก เขาเคยเกาะแขนแม่ ร้องไห้เมื่อเจ็บปวด ทุกครั้งที่เห็นลูกเจ็บ แม่ก็เจ็บตาม แต่วันนี้ นิวัฒน์กลับเป็นคนแปลกหน้า เขาหันหลังให้ความรักของแม่ เลือกไปอยู่กับคนอื่น คนที่แม่ไม่รู้จัก เสียงรถดังขึ้น แม่รีบวิ่งไปหน้าบ้าน หัวใจเต้นแรง แต่ไม่ใช่นิวัฒน์เป็นเพื่อนบ้านส่งยิ้มให้ แม่พยายามสงบใจ แต่ความเจ็บปวดไม่หายไป ทุกนาทีที่ผ่านไป เหมือนเวลาช้าลง เหมือนหัวใจแม่ถูกกดทับ แม่ไม่เคยรู้สึกเช่นนี้มาก่อน อรทัยนั่งลงที่เก้าอี้ มือสั่นเล็กน้อย คิดถึงครั้งสุดท้ายที่เธอกอดนิวัฒน์ ความอบอุ่นนั้น เป็นความทรงจำเดียวที่เธอยังเก็บไว้ แต่ตอนนี้ ความทรงจำเริ่มจาง ความรักของแม่ เหมือนแผ่นดินไหวในหัวใจ ไม่แน่ใจว่าลูกชายจะกลับมาหรือไม่ เธอเริ่มจดบันทึก ทุกคำพูดทุกรอยยิ้มทุกความทรงจำ เหมือนพยายามรักษาลูกชายไว้ในใจ แต่ลึกๆ เธอรู้ว่า ไม่สามารถบังคับความรักของใครได้ หัวใจแม่เต็มไปด้วยความรัก แต่ความรักนั้นกลับกลายเป็นความเจ็บปวด เหมือนรอยแผลที่ไม่หาย อรทัยลุกขึ้น มองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง สายลมพัดผ่าน ทำให้หัวใจเธอเย็นลงเล็กน้อย เธอยังมีความหวัง แม้ว่าจะเล็กน้อย แต่แม่เชื่อ ว่าสักวันนิวัฒน์จะกลับมา และเข้าใจความรักของแม่อีกครั้ง เช้าวันหนึ่งนิวัฒน์หายไปจากบ้าน อรทัยรู้สึกใจหาย โทรศัพท์ดังไม่หยุด ข้อความจากเพื่อนของลูกชาย บอกว่าเขาอยู่ที่เมืองเชียงใหม่ กับหญิงสาวที่แม่ไม่เคยรู้จัก หัวใจแม่สั่นไหว ทำไมเขาถึงไม่บอกแม่ก่อน ทำไมเขาถึงเลือกไปกับคนอื่น อรทัยตัดสินใจเดินทาง แม้ว่าจะเหนื่อยล้า เธอเชื่อว่าความรักของแม่ยังสำคัญ ทุกก้าวที่เดิน เหมือนหัวใจแม่ถูกฉีกเป็นเสี่ยงๆ เมื่อถึงเชียงใหม่ เมืองที่เต็มไปด้วยแสงแดดและผู้คน อรทัยรู้สึกเหมือนหลงทางในความรู้สึก เธอเริ่มถามคนรอบตัว แต่ไม่มีใครรู้จักนิวัฒน์ ยกเว้นเสียงคนบางคนที่บอกว่า เขาไปกับหญิงสาวที่ชื่อ ภารดี แม่ไม่รู้จักเธอ แต่หัวใจแม่เต็มไปด้วยความสงสัยและความโกรธเงียบ ทำไมลูกชายเลือกเธอ และทำไมไม่บอกแม่ อรทัยเดินเข้าไปในร้านกาแฟเล็กๆ เห็นนิวัฒน์จากระยะไกล เขานั่งหัวเราะกับภารดี หัวใจแม่แตกสลาย ทุกคำพูดของพวกเขา เหมือนมีมีดแทงหัวใจแม่ แม่อยากจะวิ่งเข้าไปกอด แต่กลับหยุดอยู่ เพราะความเจ็บปวดและความกลัว แม่เริ่มสังเกต นิวัฒน์ไม่ได้มีความสุขอย่างแท้จริง รอยยิ้มของเขามีความเศร้าแฝง และทุกครั้งที่ภารดีพูด นิวัฒน์จะนิ่งไปครู่หนึ่ง อรทัยเต้นแรง เหมือนจับมือใครสักคนที่กำลังจมหาย แม่รู้สึกว่า เขายังมีความผูกพันกับแม่อยู่ อรทัยตัดสินใจนั่งรอ มองนิวัฒน์จากมุมหนึ่ง ใจแม่เต็มไปด้วยคำถาม และความรู้สึกผิด ทำไมแม่ไม่เคยเข้าใจเขาให้มากพอ ทำไมแม่ถึงปล่อยให้เขารู้สึกโดดเดี่ยว ทุกสิ่งเกิดขึ้นเร็วเกินไป และแม่ต้องหาวิธีทำให้เขาเข้าใจ กลางคาเฟ่ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ภารดีโทรศัพท์เข้ามือถือของแม่ เธอไม่รู้ว่าทำไมภารดีถึงโทรหา เสียงเงียบและตึงเครียด แม่ฟังแล้วใจเต้นแรง เธอได้ยินเรื่องราวบางอย่าง ที่ทำให้แม่แทบล้มทั้งยืน นิวัฒน์ไม่ได้ต้องการทิ้งแม่ แต่เขารู้สึกสับสนและกลัว เขาอยากพิสูจน์ตัวเอง และความรักของแม่ก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกผิด ภารดีแค่เพื่อนร่วมทาง แต่หัวใจแม่กลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แม่ต้องเลือกทำอย่างไร จะเข้าไปตรงๆหรือเฝ้าดูจากระยะไกล อรทัยหยิบผ้าเช็ดน้ำตา เธอรู้แล้วว่า นี่คือช่วงเวลาที่เปลี่ยนชีวิตของพวกเขา แม่ต้องใช้ความอดทน และความรักของแม่ เป็นแรงผลักดันให้ลูกกลับใจ ทุกความเงียบทุกสายตาทุกการกระทำเต็มไปด้วยความลึกลับและความหมาย ในใจแม่ เต็มไปด้วยคำถามและความหวัง แม่รู้ว่าลูกชายยังคงรักเธอ แต่เขาต้องผ่านบททดสอบชีวิตนี้ก่อน และแม่พร้อมที่จะรอ ไม่ว่านานเท่าไหร่ ไม่ว่ายากลำบากเพียงใด เพราะความรักของแม่ คือแรงที่ไม่เคยหมด หลังจากวันนั้นอรทัยไม่ได้นอนทั้งคืน หัวใจเต็มไปด้วยความกังวล ภาพของนิวัฒน์และภารดีวนซ้ำอยู่ในหัว แม่คิดถึงลูกชายตั้งแต่วันเกิดจนถึงทุกวันที่ผ่านมา เธอรู้ว่า ความรักของแม่ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับนิวัฒน์ เขายังเด็กเกินไปที่จะเข้าใจทุกสิ่ง เช้าวันต่อมาอรทัยตัดสินใจเดินทางอีกครั้ง ครั้งนี้เธอไม่เพียงแต่เดินทางไปหาเขา แต่แม่ตั้งใจจะพูดใจลูกชาย ทุกก้าวที่เดิน เหมือนหัวใจแม่หนักขึ้น แต่ก็เต็มไปด้วยความหวัง ถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อย แต่แม่ไม่เคยรู้สึกเหนื่อยจากความรัก อรทัยมองเห็นนิวัฒน์ในสวนสาธารณะ เขานั่งคนเดียว ดูเหมือนกำลังต่อสู้กับความคิดตัวเอง แม่ใจเต้นแรง ทุกคำพูดที่อยากพูด อยู่ใกล้ปากแต่ยังไม่กล้าเอ่ย นิวัฒน์เงยหน้าขึ้น มองไปรอบๆ และทันใดนั้น สบตาแม่เต็มๆ หัวใจแม่สั่นไม่หยุด ลูกชายเงียบ สายตาเต็มไปด้วยคำถามและความสับสน อรทัยเดินเข้าไปใกล้ และนั่งลงข้างๆ แม่ นิวัฒน์เริ่มพูด เสียงสั่นเล็กน้อย แม่จับมือเขาไว้แน่น แม่อยู่ตรงนี้เสมอ คำพูดของแม่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น นิวัฒน์ถอนหายใจ เหมือนปลดปล่อยความกังวล แม่เล่าเรื่องราวทั้งหมด ความรักความหวังความทรงจำ นิวัฒน์ฟังอย่างตั้งใจ น้ำตาไหลริน เขาเริ่มเข้าใจ แม่ไม่เคยละทิ้งเขา ทุกครั้งที่เขาไปผิดทาง แม่อยู่ที่นั่นรอเสมอ ภารดีปรากฏตัว แต่กลับเงียบ เธอเข้าใจความผูกพันนี้ ไม่พยายามขวางทาง เพราะรู้ว่าความรักระหว่างแม่และลูกชาย ไม่มีใครมาแทนที่ได้ นิวัฒน์หันไปมองแม่ และในที่สุด เขาก็กอดแม่แน่น ทุกความผิดพลาด ทุกการทิ้งระยะทาง ถูกแทนที่ด้วยความรักและความเข้าใจ อรทัยน้ำตาไหล แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความสุข หัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่น หลังจากวันนั้น นิวัฒน์กลับบ้านเป็นประจำ ความสัมพันธ์ของแม่และลูกแน่นแฟ้นขึ้น อรทัยยังคงทำอาหารที่ลูกชอบ และทุกมื้อเต็มไปด้วยความรัก นิวัฒน์ไม่เคยละเลยแม่อีก ทุกครั้งที่เขายิ้ม แม่ก็ยิ้มตาม หัวใจเต็มไปด้วยความสงบและความสุข แม่เรียนรู้ว่า ความรักไม่ใช่การบังคับ แต่คือการเข้าใจและรอคอย แม้ความเจ็บปวดเคยเกิดขึ้น แต่ความรักของแม่ไม่เคยลดลง ทุกความเข้าใจและความอดทนทำให้ความสัมพันธ์นี้แข็งแรงขึ้น แม่และลูกได้เรียนรู้บทเรียนชีวิตที่สำคัญ ว่าความรักแท้คือการอยู่เคียงข้าง แม้ในวันที่ทุกอย่างดูยาก วันหนึ่งในยามเย็น แสงแดดอ่อนๆสาดผ่านหน้าต่างบ้านเล็กๆ อรทัยนั่งอยู่บนโซฟา มองนิวัฒน์ทำการบ้านอยู่ตรงโต๊ะ หัวใจเต็มไปด้วยความสงบ นิวัฒน์หันมามองแม่ ยิ้มอ่อนๆ แม่ครับขอบคุณครับที่รอผม อรทัยยิ้มตอบ น้ำตาไหลเล็กน้อย แต่เป็นน้ำตาแห่งความสุข บ้านเต็มไปด้วยความอบอุ่น เสียงหัวเราะเล็กๆของพวกเขา เหมือนเพลงบรรเลงใจ ทุกความผิดพลาดในอดีต ถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจและความรัก อรทัยคิดถึงวันเวลาที่ผ่านมา ความกังวลความเจ็บปวด ความหวาดกลัว ทุกสิ่งล้วนผ่านไป และตอนนี้ แม่และลูกอยู่ด้วยกัน มีเพียงความสงบและความอบอุ่น นิวัฒน์ยื่นมือมาจับมือแม่ แม่ครับผมสัญญาว่าจะไม่ทำให้แม่เสียใจอีก อรทัยหัวเราะเบาๆ แม่เชื่อในตัวลูกเสมอ ทั้งคู่กอดกันแน่น ความผูกพันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ราวกับไม่มีสิ่งใดมาทำลายได้ ในสวนข้างบ้าน ดอกไม้เบ่งบานตามฤดู เสียงนกร้องดังไกล อรทัยและนิวัฒน์เดินออกไป มือยังจับกันแน่น หัวใจเต็มไปด้วยความหวัง แม่รู้ว่า ชีวิตยังมีวันใหม่รออยู่ ความรักไม่เคยจางหาย และทุกความเข้าใจ เป็นบทเรียนล้ำค่า ที่จะอยู่ในหัวใจของทั้งแม่และลูกตลอดไป เมื่อแสงเย็นสาดผ่าน อรทัยมองนิวัฒน์ด้วยรอยยิ้ม หัวใจแม่อบอุ่นที่สุด เพราะรู้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาจะผ่านทุกอย่างด้วยกัน ความรักและความผูกพันนี้ คือสิ่งที่ไม่มีวันเลือนหาย